พี่น้องรู้ไหมครับว่าชุดแบบเนี้ย เขาเรียกว่าชุดผู้ช่วย จะมีผู้ช่วยเหลือกับผู้ช่วยงาน ตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วยงานอยู่ที่ ฝ่ายการศึกษาของทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง แล้วก็เป็นผู้ช่วยงานหน้าแดงต่างๆ ต้องบอกทุกๆคนว่าหน้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน้าอ่อน หน้าอ่อนหมายความว่าหน้าตาดี <laughs> เนี่ยหน้าตาดีแล้วนะ แต่ต้องบอกนะครับว่าถ้าใครเขาให้ผ้าแขวนคออย่างนี้มาเนี่ยอย่าห้อยนะครับ เพราะถ้าอย่างเงี้ยแปลว่า เป็นน้อง เป็นน้องคือมีเจ้าของแล้ว แต่ ไม่ได้มีตัวนะครับ มีตัวหมายความว่า มีความเป็น ผู้หญิง <laughs> อยู่ข้างในเรียกมีตัว อันเนี้ยอย่าไปรับใครครับน้องกัน เพราะถ้าน้องกันรับมาปุ๊บเนี่ย น้องกันจะกลายเป็นคนที่มีเจ้าของนะครับ จะไม่ใช่พ่อบ้าน จะไม่ใช่หัวเรือ แล้วก็ ที่สำคัญคือว่าจะสอนน้องว่า อันเนี้ยต้องรักษายิ่งชีพ เพราะว่า กระบี่เดียวเกี่ยวทั่วแดน พี่มีหวานนะน้องจะเอาหวานกับพี่ไหม หมายความว่า มันจะมีของหวานอยู่ อาจจะไม่อิ่มไม่อร่อยก็ไปขอพี่ ไปขอของหวานนะครับ มันจะมียอดอยู่ ยอดหน้าอ่อนก็มีอยู่นะครับ เวลาเราอาบน้ำ เราจะมีขัน เราจะมีแปรงสีฟัน ถ้าน้องๆที่เข้าไปตอนเริ่มต้น เขาอาจจะมีแค่ตอนเข้าไปแรกๆ คือเป็นสบู่ก้อนให้ ถ้าอยากได้แบบนี้ไปซื้อเอา แล้วก็ใครที่ไม่มี ไปขอเจ้าหน้าที่ได้ ไปขอพี่เขานะครับ เขาจะมีทั้งขัน นะครับ ขันหลวงให้ จะมียาสีฟันหลวงให้ จะมี สบู่หลวงให้ นะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่มีญาติสามารถไปขอได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้จะมาสาธิต ที่นอนให้ดู หลายๆคนบอกว่าอันเนี้ย เป็นผ้าสามผืนเขานอนกันยังไง ต้องบอกพี่น้องว่าตอนนี้ผ้าสามผืนเนี่ย มีเพิ่มมากกว่านั้นนะครับ คือที่นอนยางพารา แต่ว่ามันมีความเสี่ยง เมื่อก่อนจะมีกรณีของ ช่วงปี 2563 63 นี่แหละ มีการนำเอายางที่นอนยางพาราเนี่ยไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นความเสี่ยง ที่เราอาจจะไม่ได้นอนที่นอนดีๆ แต่เราจะยกตัวอย่างผ้าสามผืนให้ดูว่า จะมีแบบเนี้ย ประมาณ3ผืน ผืนที่1ทำอะไร ผืนที่1เนี่ยถ้าสมมุติว่า บางแห่งมีที่นอนยางพาราให้ เราจะไปหยิบมา แล้วเราก็จะเอามาปูพื้น อย่างนี้ ซึ่งอยากให้นอนหนาๆ แล้วก็ ทำให้มันหนาไว้ ก็ปู นี่คือผืนที่1 ส่วนผืนที่2 มันจะใหญ่กว่านี้นะครับ ผืนที่2เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้สำหรับหนุนหัวนอน การหนุนหัวนอนของเราก็คือว่าเราจะต้องเอามาพับ แต่ละคนจะมีการพับที่แตกต่างกัน แต่ที่ผมชอบเนี่ยก็คือว่าการพับครึ่งอย่างนี้ แล้วก็ม้วนนอนสะดวกดี บางคนทำน่ารักผมทำไม่เป็น ขนาดอยู่มา4 ปีกว่าแล้วนะ ยังทำไม่เป็นเลย ผมจะหนุนอย่างนี้เพราะมันนอนหนุนนอนง่ายสบาย ก็จะม้วนอย่างเงี้ย เวลาเราขึ้นไปครับจะเป็นแบบนี้เลย แต่ที่สำคัญเขาบอกว่าห้ามสะบัดผ้า เพราะอะไร เพราะฝุ่นมันเยอะ พอมันฝุ่นมันเยอะแล้วสะบัดผ้าเนี่ยมันจะทำให้เป็นวัณโรคได้ อันนี้เป็นหมอนข้าง แต่จริงๆทำอย่างนี้นะ มันจะมีวิธีการอยู่ ผมทำไม่เป็น ผมก็จะให้พี่ๆที่เขาอยู่มาก่อนเขาทำ ก็จะวางกับพื้นนี้ แล้วเราก็นอน ขออนุญาตนอนทางนี้แล้วกันทางขวา พื้นที่ประมาณ2บล็อก สองอะไร สองเส้นเนี่ยนะครับ เนี่ยเราก็จะอย่างนี้ แล้วเราก็นอน เดี๋ยวอันนี้จะเอาให้ดูว่าคืออะไร แล้วก็จะนอน บางทีมันจะนอนอย่างนี้ ทุกคนจะนอนเรียงกันนอนอย่างนี้ นอน แล้วเราก็จะมีผ้าหนึ่งนะครับ มา ห่มไว้อย่างนี้ ทีนี้มันจะมีอันหนึ่งว่า ถ้าสมมุติว่า เราอยู่บนเรือนนอนนะครับ เราอยู่บนเรือนตรงนี้เป็นบล็อก บล็อกหมายถึงห้องน้ำที่ก็ทำเป็นบล็อกเอาไว้ บล็อกหมายความว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่ง เพื่อให้เราเข้าไป อย่าลืมว่าบริเวณบล็อกครับ จะมีคนนอนอยู่ เพราะฉะนั้นคุณกันและคุณแซมเจอประสบการณ์ครั้งแรก ก็คือว่าเมื่อเราต้องการที่จะ ปัสสาวะ เราจะต้องเข้าไปอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะนั่งฉี่ นี่คือ วิธีการ ของน้องแซมและน้องกันตอนที่อยู่บนเรือนนอน ประสบการณ์ที่1คือการนั่งฉี่ ประสบการณ์ที่2คือการอาบน้ำ หลายที่แก้ผ้า บางที่เป่านกหวีด แล้วก็ประสบการณ์ของผ้า3ผืนครับ